بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกลับมาที่ชั่วโมงของวิชานะฮูนะครับ วันนี้เราเรียน นะฮูไปค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับเชื่อว่า ถ้าวันนี้เราใช้นะฮูเนี่ย นะครับที่เราเรียนในบทต่างๆที่เราเรียนเอาไปอ่านหนังสือเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อ สิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยได้แค่ไหน ทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าบางครั้งเวลาเราอ่านถูกป่ะเราอ่านส่วนใหญ่ ต้องบอกส่วนใหญ่เลยไม่คิดว่ามันคืออะไร ที่บ้านเราเรียกว่าเอรอบอ่ะ มันก็อ่านตามไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันนี้เราอ่านโดยเอานะฮูเข้าไปจับเอาทำไมต้องเป็นอู้ล่ะ ทำไมต้องเป็นอี้ล่ะทำไมต้องเป็นอ้าล่ะ ใช่ไหมเพราะอะไรเนี่ยมันจะรู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยมาจากตรงไหน ถูกป่ะล่ะเพราะตอนนี้เชื่อว่า หนังสือที่ให้อ่านไปเนี่ยไม่ออกนอกสิ่งที่เราเรียนแล้ว เพราะตอนนี้เราเรียนค่อนข้าง เขาเรียก forward ไปแล้วก็หมายว่าล้ำหน้าไปแล้ว advance แล้ว นะฮะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือต้องฝึกของเก่าด้วยนะผมพยายามเน้นย้ำว่าของเก่าต้องอย่าลืม ถ้าเรียนมาถึงจุดนี้แล้วของเก่าไม่รู้เรื่องนึกไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ย ไม่มีผลเลย ไม่มีผลนะฮะ ไหนๆจะมาแล้วทวนสักเล็กน้อย นะครับว่าวิชานะฮูมีเป้าหมายหลักอยู่
สอง
1
สระตัวสุดท้ายตำแหน่งคำนั้นๆ
2 นั่นแหละครับนะฮะยุมละหรือประโยคในภาษาอาหรับมี
สอง
คือ
ยุมละอิสมียะยุมละฟิลียะ
และ เฟียลียะโอเคไหมอันนี้เราทราบดีอยู่นะครับฟาอิลสระ
ดอมมะ
มาฟุ <coughs> มาฟูล
มันซูบ
มันซูบแล้วก็มัจรูร
กัสเราะห์
กัสรอโอเคป่ะอ่ะกลับมาอันนี้ทวนเฉยๆยังไม่มีอะไรนะบทต่อไปที่เราเรียนผมเคยบอกไปแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับบทก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องของ مستشنى จำได้ไหมฮะแต่วันนี้เป็น مستشنى เหมือนกัน อย่าแปลกใจว่าเอ๊ะมา مستشنى มันเยอะจังมันมีอยู่สามหมวด مستشنى โอเคป่ะมีอยู่3หมวดหมวดที่ง่ายคือหมวดอิลลา อันนี้หมวดที่ง่ายกว่า นะ مستشنى เหมือนกันนะครับ คืออะไรฮะมุส
ตัส
ตัสนา مستشنى อันนั้นบิอิลลาถูกป่ะ
ครับ
อันนี้ مستشنى ด้วยกับคำว่า บิไกร วะ ซิวาเคยได้ยินไหม
ไม่เคยครับ
บิไกริวะซิวาไกรอไง
غير غيري.
ไกรอไกรูไกรีจำได้ไหม คำว่าไกรอแปลว่าอื่นจากหรือว่าอิลลาน่ะความหมายเดียวกัน
อืม
ไกรอลลอฮ์ได้ไหม
อืม
ถูกป่ะหรือว่าอิลลัลลอฮ์ได้ไหม
อ๋อ
อันเดียวกันไกรอซิวาก็ได้ ในหะดีษมี ใช่ไหมซิวัลลอฮ์วะรอซูล นะถ้าเราอ่านใครก็ตามที่ อะไร รักอัลลอฮ์ ใช่ไหม
และวันสุดท้าย
และ
วันสุดท้าย
ไม่ใช่ ลืมไปเลยหะดีษนี้ หะดีษที่เกี่ยวว่ารัก เดี๋ยว มาซีวัลลอฮ์ หะดีษเต็มๆจำไม่ได้แล้วแต่มีคำว่าซีวาในหะดีษ มีคำว่าซีวาในหะดีษ
ซิวะ
ความหมายเดียวกัน ซีวาดูนะฮะ ไม่มีสระอะไรทั้งนั้นอันนี้จะง่ายหน่อยอันนี้จะเขาเรียกอะไรอ่ะ เราจะอธิบายตัวนี้ตัวเดียวเพราะมันมีไกรอไกรูไกรีได้สามสระ ซีวาเนื่องจากตัวสุดท้าย มันเป็นยาก่อนหน้ายาเป็นฟัตฮะเป็นอาลิฟในเรือนยาจำได้ไหมเราเรียนไปแล้ว
จำได้ครับ
ดังนั้นสระมันจึงไม่
ที่ขออ่าน
ปรากฏ โอเคป่ะสระมันจึงไม่ปรากฏไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็แล้วแต่โอเคป่ะงั้นตัวเนี้ยเป็นตัวมันอันเดียวกันมันอยู่ในกฎกติกาเดียวกัน
ครับ
โอเคป่ะ นั้น مستشنى ด้วยกับกอยรอและซีวา مستشنى ด้วยกับกอยรอและซีวาทำหน้าที่เหมือนอิลลาหมดเลย แสดงว่ามีตัวละครกี่ตัว
สาม
สามตัว
1
مستثنى منه
มุสนามินฮู
2
อาดาตุลอิสนา
أداة استثناء
และ
แล้วก็ مستثنى
มุสนา
แสดงว่าตัวนี้คือ อา
إلا
อาดาตุลอิส
أداة الاستثناء
ดาตุลอิสติสนาโอเคไหม โอเคป่ะ
โอเคครับ
คำนามที่ตกหลัง คำสองตัวนี้เราเรียกว่า
مستثنى
มุสนา
مستشنى คำนามที่อยู่ข้างหน้ามันเรียกว่า
มุสนามินฮู
مستثنى منه
مستثنى منه โอเคป่ะ
โอเคครับ
เก็ตยัง
เก็ต
เหมือนเลยมะสระของ مستشنى ต้องเป็น
มันซูบ
มันซุป
มันซูบยังเหมือนเดิมนะ โอเคยังเหมือนเดิมมาดูครับ
ครับ
มาดูเขาเรียกตัวอย่างแรกก่อน นะ ตัวอย่างแรกคำว่าอะไร โอเค
สลัมตุ
สลามตู้แปลว่าอะไร
ฉัน
ฉันทำไมสลามให้สลาม
ครับ
แปลว่าอะไร
ฉันให้สลัม
ฉันให้สลาม
ฉันให้สลัม
ฉันให้สลามกับใครฮะกอดีมีนแปลว่า ผู้มาคนที่มา โอเคป่ะ
โอเคครับอาจารย์
กอดีมุนกอดามาแปลว่าก้าวหรือเท้า นะหรือการเดินคือคนที่เดินมาน่ะคนที่เข้ามาเนี่ยฉันให้สลามคนที่เข้ามา ทั้งหลาย โอเคป่ะ อาลา
บน
อาลาอาลาเป็นอะไรฮัตฟุนอะไร
ฮัรฟุยัก
ฮัตฟุนยัด โอเคป่ะ
ครับ
แล้วกอดีมีนเป็นอะไรฮะ
กอดีมีเป็น
ยัม มุตักซาเลม
ใช่ป่ะจำได้ป่ะ
จำได้ครับ
ที่เห็นว่าอาลาแล้วทำไมนึกไม่เป็นสระอี ใช่ไหมไม่เป็นกัสรอเพราะมันเป็น
เอาเป็นย้ำ สกัดซาลิม
ยามุซักกัรซาลิมก็คือมียาสุกูนุนฟัตฮะก่อนหน้ายาเป็นกัสรอที่เราเคยเรียนไปแล้ว
ครับ
โอเคไหมฉันให้สลามกับใคร
กับผู้ที่มา
ผู้ที่เข้ามา
คนที่เดินเข้ามา ผมยังไม่ใส่สระให้นะฮะ ยังไม่ใส่สระให้ บอกไปแล้วว่ามีตัวละครกี่ตัว
สามตัวครับ
3ตัวคือ
مستثنى منه
มุสตามินฮู
أداة
2
อาดามิสนา
الاستثناء
3
มุสตัสนา
مستثنى
ตัวที่1อันไหนฮะ
قادمين
กอดิมี
กอดิมีนตัวที่1อันนี้คือมุสตัสนา
منه
มินฮูตัวที่2ครับ
มินฮู กอยริ
أداة الاستثناء غير
ไก นะฮะไกตัวที่2คือ
أداة الاستثناء
อาดาอิสนา
ที่ผมไม่เขียนให้เพราะ ก่อนหน้านี้เราจำแล้วผมบอกไงว่าบทก่อนหน้านี้เนี่ยคุณต้องจำก่อนเพราะมันจะเป็นพื้นฐานของ เนี่ยต่อไปเลยอีก2หมวดใหญ่ๆเนี่ยคือ2บทใหญ่ๆนะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นอันที่3คืออะไร
มุสตัสนา
مستثنى
มุสตัสนา
ครับ
โอเคไหมฮะสระของมุสตัสนานะครับ สระของมุสตัสนา สระอะไร
ครับ
สละ
منصوب
มันซุป
มันซูบ มันซูบมันซูบคือสระฟัตฮะ
ครับ
โอเคป่ะตรงไหนใส่สระฟัตฮะ
ซาอีดัน
سعي
ถูกป่ะ
ครับ
โดยปกติซาอีดันต้องเป็นสระฟัตฮะถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเคป่ะแต่กติกาที่บอกว่าทำไมมันเอ้าแล้วมันก็เป็นเหมือนอิลลาแล้วทำไมมันมาแยกทำไมอ่ะ มันมาแยกหมวดทำไม นี่คือข้อที่มันต้องแยกออกเพราะมุสตัสนาด้วยกับกอยรอและซีวานั้น มันมีกติกาเพิ่มเติมเข้ามาว่าคำนามที่ตกหลังมัน คำนามที่ตกหลังมันต้องใส่สระกัสรอ
ตกหลัง อืม
โอเคป่ะเสมือนตัวมันว่ามันเป็น
มันจะรู้เป็นฮัฟุนยัต
ฮัตฟุนยัต
อ่า
จำไว้ดิฮะกัสรอต้องเป็นฮัตฟุนยัตนะ
ครับผม
จำง่ายๆโอเคป่ะเสมือนมันเป็นฮัตฟุนยัต
ฟุนยัต
นี่เป็นเหตุหนึ่งที่เขาบอกฮัตฟุนยัตมีหลายตัว
อืม
เก็ตยัง ซัรก็เรียกฮัตฟุนยัต นั้นบางคนนับฮัตฟุนยัตมีถึง15 14 15ตัวก็ไม่ต้องแปลกใจวันนี้เรามาเจอแล้วแต่เขาแยกเป็นชื่ออะไรฮะ
มุสตัสนา
มุสตัสนาด้วยกับ
مستثنى
บิกอยริวะ
بغير
ไกรอและ
ซิวะ
ซีวาโอเคป่ะความหมายเดียวกันเลยเหมือนอิลาไม่ต้องอาจารย์แล้วความหมายเลยอันเดียวกัน ความหมาย
อันเดียว
อันเดียวกัน
ก็เหมือนมุสตัสนาไงแปลว่ายกเว้นนอกจาก โอเคป่ะดังนั้นแต่มันมีกติกาที่แตกต่างกันมันจึงต้องแยกหมวดออกมาเพราะคำนามที่ตกหลังอิลลาคำนามนั้นเป็นสระฟัตฮะแน่นอนฮะ มุสตัสนาต้องเป็นฟัตฮะอันนี้มุสตัสนาก็ต้องเป็นฟัตฮะ แต่ว่ากติกามันเพิ่มเติมเข้ามาว่าถ้ามุสตัสนาด้วยกับกอยรอและซีวานั้น
อืม
คำนามที่ตกหลังมันหรือเราเรียกว่ามุสตัสนาเนี่ย มันถูกปรากฏสระกัสรอให้เห็นเท่านั้นเองแต่โดยตัวมันเองต้องเป็นฟัตฮะอยู่แล้วฮะ
อืม
โดยตัวมันเองต้องเป็น
ฟัตฮะ
ฟัตฮะอยู่แล้วดังนั้นจะทำไงอ่ะเขาถึงบอกว่าให้สระของมุสตัสนาไปปรากฏอยู่ที่อาดาตุลอิสติสนา
อืม
งงปะเนี่ย
ไม่งงครับ
สระของมุสตัสนาไปปรากฏที่ไหน
أداة الاستثناء
อาดาตุลอิสนะ
ดังนั้นใส่ก็
กอยรอน
غير
รอนได้ยังไงล่ะ
ไกรอไกรอไกรอลืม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 ไป
<laughs> แหม ฮัตฟุนใส่ตันวีนไม่ได้
غير
ไงอะไร
ไกรอ
โอเคยัง ไงรอโอ้ยโทษที ไกรอ
ซา
นะฮะ ซัลลัมตุอะลัลกอดีมีนะไกรอ โอเคป่ะ
ครับ
ซา
ซาอีดิน
อีดินทำไมซาอีดินเอาไหนบอกمستشنىเป็นมันซุบล่ะ ไหนบอกمستشنىเป็นมันซุบ
เพราะว่า
ตอบ
มันเป็นกฎของ มุสนา
นาบิไว
บิกอยรีวาซิวา
เข้าใจยังมันเป็นกฎของไกรอและซีวา
อ่า
มันเป็นกฎของไม่ได้กฎمستشنىมันเป็นกฎของไกรอและ
ซิวา
ว่าคำนามที่ตกหลังมัน
ต้องเป็นมัจรู
ต้องเป็นมัจรูร
อืม
อืม
โอเคยัง
ครับ
ดังนั้นอ้าวเมื่อเป็นมัจรูรและสระของมันซึ่งمستشنىแน่นอนمستشنىต้องเป็นมันซุบนะ
ครับ
จำไว้เลยمستشنىต้องเป็น
มันซู
มันซุ
มันซุบโอเคป่ะแล้วสระไปอยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่ที่กอยรอ
ที่ไว้
มันจึงย้ายสระมาอยู่ที่
ไว้
ไวรอ
กอยรอ
ไกรอโอเคป่ะ
โอเคครับ
โอเค
เก็ตยัง
เกตครับ
นะดังนั้นมาดูฮะซัลลัมตุอาลัลกอดีมีนะไกรอ
สอีดิน
ซาอีดิน
ซาอีดินอ้าวแล้วถ้าเป็นซีวาทำไง
ซอย เหมือนกัน
จะเป็นซีวาทำไงครับ
ก็เปลี่ยน
ก็ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนอะไร
จากกอยรอเป็น
ซีวา
ซิวา
ซีวา
ซาอีดิน
ซีวาซาอีดินเลยเอ้าแล้วฟัตฮะไปอยู่ไหน
อาลีฟเลย
ก็มันอยู่มัน
มันไม่เผย
ซีวาไปอยู่ก็ซีวาอยู่แล้วไง
มัน
ครับผม
มันก็อยู่ตรงนี้แหละแต่เมื่อเรามองไม่เห็นไง
ใช่
ทำไมมองไม่เห็นซ่อนเร้น
อันนี้มักซุ
จำได้ป่ะอันเนี้ยอะไรอะไร มันซ่อนเร้นไง
อืม
คำว่าซ่อนเร้นเอ้า ก็มันไม่เห็นถ้าเห็นแล้วจะซ่อนเร้นไหมล่ะ
อืม
มันซ่อนเราจึงมองไม่เห็น
คู
จริงไหม
จริง
นี่คือดังนั้นเขาจึงไม่อธิบายตัวนี้เพราะอะไรเพราะเวลาเราอธิบายเราต้องรู้จริงๆก่อนไง
อืม
ส่วนซ่อนเร้นเดี๋ยวเราเข้าเอามันซ่อนอยู่
อ่า
ถูกไหมล่ะ
ครับ
เอาปรากฏตัวจริงๆให้เห็นก่อนเพื่อเราจะได้เข้าใจ concept เหมือนเดิมอย่าหลงประเด็น วันนี้مستشنىไม่ใช่สระกัสรอครับمستشنىไม่ใช่สระกัสรอ
กัสรอ
รอ
مستشنىต้องเป็น
มันซู
มันซุป
มันซูบแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
เป็นกฎของมันกฎของบิกอย
มันก็ ไวรี่
รีซิวา
เป็นกฎของไกรอไม่ใช่กฎของمستشنىนะ
กอยรอ
ไกรอไกรอไง
ไว อ๋อ
นะบีกอยใส่บีก็เป็นบีกอยรี่ไงแต่ถ้าเราพูดธรรมดาเนี่ย
ไวรอ
นะ มันของจองไง ถ้าไกรูซีวา
<laughs>
มันรอเหมือนกันใช่ไหม
อ่าฮะ
เราบอกไกรอว่าซีวาเพราะว่าอะไรมันฟัตฮะเหมือนกันมันเลยพูดของจองนะครับเก็ตยัง
เก็บ
ไปกันแล้วครับ
กัสรอเนื่องจากตัวนี้นะผมลบตัวนี้ไปก่อน เนื่องจากตัวนี้นะ
ครับ
โอเคป่ะ
ครับ
และสระอันเนี้ยของใคร
ของไซดิน
ของمستشنى โอเคป่ะอันนี้ผมใส่งี้วงเล็บไว้เนี่ยย้ายมานี่
เอา อ่า
โอเคป่ะ
โอเคครับ
มันเป็นฟัตฮะครับ
อืม
มันเป็นฟัตฮะแต่ฟัตฮะมันใส่ไม่ได้ถูกกฎของอันเนี้ย มาบังคับ
อ๋อ
แต่ฟัตฮะยังมีอยู่ทำไงอ่ะ
ย้าย
เลื่อนเลื่อนไปไว้ย้ายไปให้ที่
อาดา
อาดะอิสนะ
อาดาตุอิสติสนาดังนั้นสระของอาดาตุลอิสติสนาเป็นสระของ
มุสนา
มุสนาม
مستشنى เก็ตยัง
เจ็ดครับ
โอเคป่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้จะต่ออันนี้เลย
ครับ
นะเอาอันนี้แค่นี้ก่อนอันนี้เขาเรียกمستشنىก็รอตอนที่หนึ่ง นะ
มันจะมีทั้งหมดหนึ่งสองสาม
โอเคปะ ถูกต้อง
โอเคครับ
ใช่ไหมเพราะเราต้องแยกกันออกเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะงง
ได้ครับ
โอเคป่ะถ้าจะต่อนี้เลยก็ได้เดี๋ยวมันจะ สับสนเล็กน้อยนะฮะ ถ้าจำอิลลาได้ ถ้าจำอิลลาได้อันนี้จะ
เทป
ไปเร็วขึ้นวันนี้ทำไมถึงอธิบายเร็วมันอันนี้เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเอง กฎของอะไร
อืม
ลอยรอบ
กอยรอเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเอง
กอยรอ
โอเคป่ะ
มีข้อสงสัยอาจารย์ไอ้กอยรอกับซิวาเนี่ยเจอบ่อยไหมอาจารย์
บ่อยสิ
บ่อยเลยอาจารย์แล้วคนปกติที่ใช้กันในการพูดคุยอะ
บ่อยบ่อยบ่อย นี่แหละ
แม่อาจารย์เคยแบบพูดภาษาเราเงี้ยเคยต้องหลุดคำว่าซิวาหรือกอยรอมาบ้างไหม
หลุดดูสิถ้าเราจะใช้ก็มี คือสำนวนไทยที่เราไม่เคยได้ยินเพราะสำนวนไทยมันไม่มี
เนี่ยเงี้ยต่อไปเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ มีอิลลาใช่ไหมอาจารย์มีอิลลาเนี่ยแล้วก็มีกอยรอกกับซิวาแล้วไอตัวต่อไปคือ
อ๋อมีอีก
มีใช่ไหมเสร็จปุ๊บไอพวกเนี้ยความหมายมันเดียวกันหมด
อันที่สามเนี่ยหมวดที่สามเนี่ยไม่ค่อยได้เจอ
อ่ะทีเนี้ยความหมายของมันอ่ะอันเดียวกันก็คือเว้นแต่นอกจากอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เสร็จทีเนี้ยเราจะเลือกยังไง
จะ อันไหน
ในการใช้ของมัน
ขอบคุณมากคำถามนี่ฮะผมตัดนี่ทิ้งได้ไหม
ตัด
ผมตัดไวรัลทิ้งได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ผมใส่อินลาเลย อ่านเป็น
إلا سعيد.
إلى سعيد.
อิลลาไซดัน
อินลาเซได้ครับ
อืม
ได้ครับ ไม่มีข้อแตกต่าง หมายถึงว่าไม่ความหมายก็เหมือนเดิม
ครับ
مستشنى เหมือนเดิมอันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมแต่สระเปลี่ยนไหม ใส่อะไร
ใส่อีดัน
เห็นป่ะ
เปลี่ยน
สระเปลี่ยนหมายถึงเราเห็นสระที่ไปอยู่ที่مستشنىโดยที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
อาจารย์อย่างนี้เทปที่แล้วใช่ป่ะอย่างอาจารย์สอนไว้เรื่องเก่านะฮาดารออันติลมีซูอิลลา อาลียันใช่ไหม
เปลี่ยนเอาอีลาออก
เป็น ฮาดารอติลมีซูกอย กอยกอยรอน
กอยรอยไม่ได้
กอยรอซาอีดิน
ได้
เอ้ยกอยรอนอาลีดินอาลียิน
ได้ ได้ แต่ถ้าถามว่าเอ้าแล้วทำไมก็มันมีสองอย่างอย่างนี้ไงเราจึงต้องเรียนรู้สองอย่าง
อืม
เขาจะใช้ยังไงก็เรื่องของเขา เข้าใจป่ะเพียงแค่ต้องรู้สระอย่างเดียววิชานะฮูมีสองอย่างไงรู้สระรู้ตำแหน่งก็บอกสระและตำแหน่งให้เรียบร้อย
เราจะเลือก อืม
คุณก็เลือกใช้เอาสิครับ จำเรื่อง อิสมอซูลได้ไหม
จำได้ครับ
ได้
อัลลาซีอัลลาซานีอัลลาซีนะอัลลาตีอัลลาตานีอัลลาตีมัน แล้วก็มาจริงป่ะผมบอกมันใช้กับทุกอย่างได้หมดเลย
อ่า อืม
คุณตัดอัลลาซีเอาใช้มันได้ไหม
ได้
ง่ายๆเข้าใจป่ะเพราะมันแทนอัลลาซีอัลลาซานีอัลลาซีนะอัลลาตีแทนทุกอย่างเลยอ่ะแล้วคุณไม่รู้จะใช้
เข้าใจ
เพศหญิงเพศชาย1 2คุณไม่รู้ก็ใช้มันสิครับง่ายดี
อืม
อันนี้เป็นกลยุทธ์ของนักเรียนส่วนใหญ่เวลาข้อสอบออกไม่รู้จะใส่ยังไงใส่มัน มันถูกหมดอ่ะ เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
เหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันไม่ใช่เหมือนคล้ายๆกันนั้นเราต้องรู้อย่างนี้ไว้เพื่ออะไร ถึงไปเจอที่ไหนก็แล้วแต่อ๋อ มันอย่างนี้นี่เองอ๋อมันอย่างนี้นี่เองอ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
ครับผม
โอเคป่ะซึ่งไม่บอกว่าอ้าวแล้วก็อิลาล่ะก็มันเหมือนกันเข้าใจแต่กฎของเงยรอมันเพิ่มเข้ามาเพราะ อิลาถ้าเป็นอิลาใส่อีดันเลย ตามกฎเข้ามาเลยตามกฎของ
อืม
مستشنى แต่เวลามีกอยรอปุ๊บกฎ مستشنى ยังอยู่ เพียงแค่กอยรอมันมีอิทธิพลส่วนตัวมัน มันมีอำนาจส่วนตัวมันก็คืออะไร
เปลี่ยน
ทำให้คำนามนั้นเป็นสระ
มันจะ
มันจะ
มันจะรู้กัสรอถูกป่ะแต่
ครับผม
مستشنى ยังต้องมีอยู่ไง
อืม
อืม
مستشنى ยังต้องมีอยู่ถูกป่ะมันยังคือ مستشنى ดังนั้นตัวนี้จึง
อืม
ย้าย
ถูกย้าย
อืม
เก็ต
เก็ตครับ
โอเคไหมฮะ
เข้าใจครับ
โอเคครับ